สวัสดีค่ะเพื่อนๆเอ่อเจอกันกับแต้วอีกแล้วนะคะ Teaw Germany Channel เนาะหลังจากที่ไม่ได้คุยกันตั้งนานนะคะ แต้วก็ห่างหายไปสักพักสักเกือบจะอาทิตย์ได้แล้วแหละ เพราะว่า ช่วงนี้ทำงานเยอะนะคะเพื่อนๆอ่าฮะหัวหน้าใช้เยอะนั่นเองนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ เออวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องเอ่อเกี่ยวกับข่าวนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะแต้วก็จะอ่านข่าวมาให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับข่าวเกี่ยวกับคนไทยที่อยู่ที่นี่หรือว่าเอ่อข่าวต่างๆที่รัฐบาลเยอรมันนะคะ เขียนมาถามแต้วได้เลยค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะแต้วก็จะทำคลิปเอ่อเกี่ยวกันเอ่ออ่านข่าวนะคะ แล้วเรื่องที่แต้วจะพูดต่อไปนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับของคนไทยนี่เองแต้วพอพออ่านไปแล้วเนี่ยเออข่าวอันเนี้ยมันนานนานมากแล้วค่ะ ก็ไม่ถึงว่านานมากหรอกประมาณสักสองสามเดือนเนาะแล้วแต้วก็เออเพิ่งเจอนะคะ เพิ่งเจอ ก็ก็เลยต้อง มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับแบบเอ่อตำรวจเยอรมันนะคะ ก็เอ่อไปเจอร้านนวดไทยอะที่มีการแอบแฝงอะค่ะ แอบแฝงไหมที่นี่ไม่ถึงก็คือเปิดเปิดร้านนวดแต่ข้างหน้าแต่ข้างในก็คือรับออกไปกับแขก ก็หมายถึงก็ก็ซ่องดีๆนั่นเองนะคะ ก็ก็คือแอบแอบนะคะ ไม่ได้เปิดเผยนะคะ ก็ ก็จะเป็นเรื่องคร่าวๆก็คือแบบว่าอืมตำรวจก็ไปเช็คนะคะที่ เขตเขตเมืองหนึ่งของเอ่อทางเยอรมันนะคะ แต้วไม่ขอไม่ขอขอบอกชื่อเมืองแล้วกันนะคะ เพราะว่า มันจะมีผลกระทบสำหรับผู้หญิงไทยที่อยู่ในที่นั่นนะคะ ที่ที่ยังเป็นผู้หญิงที่แบบเออเออดีที่มีครอบครัวที่มีทำงานเอ่อดีสุจริตนะคะ ยังมีอยู่นะคะ ก็เราก็เลยไม่พูดถึงรู้แต่ว่าเอ่อรู้แค่ว่าอยู่ที่เยอรมันแล้วกันเนาะ ก็ครั้งแรกอะตำรวจอะก็คิดว่าเออจะไปตรวจเพราะว่าคิดว่าจะมีการโกงค่าเอ่อเขาเรียก เอ่อประกันสุขภาพนะคะเขาคิดว่าจะมีการโกงประกันสุขภาพ ตอนนี้เขาก็เลยไปตรวจ ไปตรวจเขาก็ไปเจอว่าเอ่อร้านนวดร้านนี้นะคะ ร้านนวดร้านนี้มันมีคนที่ ยังไงล่ะ คนที่ ก็คือตีตัววีซ่ามาท่องเที่ยว หรือมาเพื่อไม่ได้ทำงานที่นี่นะคะ หรือมาเพื่อติดตามแฟน แต่อยากจะมีเขาเรียกอะไร อยากจะมีเงินติดตัวกลับบ้านนะคะ ก็เลยไปสมัครร้านนวดร้านนี้ นะคะ ก็เหมือนกับการที่เราแบบว่าไปทำดำอะค่ะ ก็คือคุณไม่มีเวลาวีซ่ามาทำงาน แต่คุณเนี่ยก็คือไปทำดำนะคะ ก็คือเขาก็ไปเจอว่า ก็คือมีอยู่สามคนมีผู้หญิงสามคนนะคะที่มาทำงานดำก็คือไม่จ่ายภาษี นะคะไม่จ่ายภาษีแล้วก็ พอเขาตรวจลงลึกเข้าไปอีกนะคะ ก็ จะมี ยังไงล่ะ จะมีที่แอบแฝงอะค่ะก็คือไปกับแขก คือต่อหน้าก็คือร้านนวดนั่นเองแล้วตอนนี้คือพอนวดเสร็จก็คือ จากที่เต้าได้อ่านข้อความนะคะจากที่เต้าเคยอ่านข้อความที่ที่เอ่อคนไทยหลายคนที่ส่งมาทางเขาเรียกมาทาง เฟซบุ๊ก แล้วกันเนาะ ก็ จะมีแบบชักชวนนะคะก็คือคนฝรั่งนี่แหละเอ่อเขียนไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะอย่างเงี้ยบอกว่าเฮ้ยตรงนี้มันมีบริการอย่างนั้นอย่างนี้นะคะมีบริการแต่ว่าไม่เปิดเผยนะคะเราสามารถตกลงราคากับเขาได้โดยแบบลับๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็คือตำรวจก็คือไปเจอแล้วก็ก็คือถูกจับไปนะคะช่วงนั้นมันจะมีข่าวโด่งดังช่วงหนึ่งก็คือช่วงเอ่อเกี่ยวกับร้านนวดนี่แหละค่ะ แล้ว มันยังมีอยู่ไหมคะสำหรับร้านนวดแบบนี้มีค่ะ มีแน่นอนค่ะเพราะว่าที่ที่เต้าอยู่นี่มันก็มีค่ะที่แบบว่าเปิดร้านนวดบังหน้าแล้วข้างหลังเป็นอย่างว่าก็มีค่ะเพื่อนๆ อืม เต้าอยากจะพูดให้ทาง ทั้งของฝ่ายนะเพราะว่า อีกฝ่ายหนึ่งต้องการเงินนะคะอยู่เมืองนอกนี่ลำบากค่ะเพื่อนๆมันไม่ใช่ระบายกันทุกคนนะเวลาคนมันลำบากมันลำบากจริงๆนะเอ่อแต่ว่าในความคิดของแต้วนะถึงจะลำบากแค่ไหนนะคะทำงานสุจริตเถอะค่ะอย่าทำดำอย่าทำเอ่อทำความสะอาดก็ดีค่ะทำความสะอาดไปเถอะนะไม่ต้องอายที่จะทำความสะอาดแต่ทำลับๆล่อๆอย่างเงี้ยสมควรอายค่ะ ไม่ใช่อายเพราะว่า เราเป็นคนไทยนะฮะแต่ว่าอายเพราะว่ามีร้านนวดมากมายเลยที่แบบว่า เปิดด้วยความบริสุทธิ์ทำงานบริสุทธิ์จริงๆไม่มีอะไรแอบแฝง แล้วร้านนวดพวกเนี้ยเขาจะเสียชื่อนะคะแล้วฝรั่งส่วนใหญ่ถ้าเกิดเขาไปเข้าร้านนวด เขาอาจจะมีการเข้าใจผิดได้ว่า ร้านนวดอย่างนี้ มีอย่างอื่นหรือเปล่าสนใจอยากถามราคาอย่างอื่นหรือเปล่านะคะ ก็อยากจะฝากข้อคิดตรงนี้แหละค่ะเพื่อนๆถ้าคุณแบบ ต้องการเงินเนี่ย มันมีหลายวิธีมากเลยที่คุณจะทำไม่ว่าจะเป็นรับจ็อบสี่ร้อยห้าสิบนะคะทำความสะอาดนะคะอาจจะไม่มีโน้ตหน้าตรงหน้าตาอาจจะได้เงินช้าหน่อยแต่มันก็เป็นเงินเหมือนกันนะคะแต่มันเป็นเงินด้วยเราที่ที่เราบริสุทธิ์ที่จะได้มานะคะอย่าทำแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเสียหายหลายคนเลยค่ะร้านนวดในไทยอ่ะเยอะแยะมากนะคะร้านไอ้ร้าน ร้านนวดไทยในเยอรมันเยอะมากค่ะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารไทยร้านนวดไทยนะคะเพื่อนๆมันจะเสียชื่อเสียงกันไปต่างๆนานาค่ะเพื่อนๆนะ ที่แต้วออกมาพูดวันนี้แต้วไม่ได้ว่าร้ายหรือให้ร้ายใครนะคะเพื่อนๆก่อนที่เพื่อนๆจะทำเพื่อนๆคิดนิดหนึ่งว่าเออไม่ใช่แค่ว่าเออช่างช่างเขานะ ตัวเขาไม่ใช่ตัวเราใช่ค่ะเพื่อนๆตัวของคุณไม่ใช่ตัวของคนอื่นแต่เวลาชื่อเสียงมันเสียมา <laughs> มันเสียทั้งคนไทยทั้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆนะ โอเคค่ะ ก่อนจะทำคลิปสักนิดนะคะเพื่อนๆทำงานบริสุทธิ์ดีกว่าเนาะ โอเคขอบคุณค่ะสำหรับติดตามคลิปนี้นะคะแล้ว ถ้ามีข่าวอันไหนใหม่ๆมาอีกนะคะแต้วก็จะมารายงานข่าวเพื่อนๆเนาะถ้าเพื่อนๆอยากฟังเกี่ยวกับทางเยอรมันนะคะโอเคค่ะขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ